มาจ้าวันนี้น้องเจี๊ยบพามาชมพืชผักในสวนกันนะคะ มาชมกันว่าในสวนเรามีผักอะไรมั่งนะคะทุกคนนี้ ผักอีเลิศคือใบชะพลูนั่นเองนะคะทุกคน ผักอีเลิศเกิดอยู่ในดินนั่นขึ้นมานี่ก็เป็น ข้างยานางค่ะพี่น้อง มาทางนี้ก็เป็นค้างย่านางนะคะ มาเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องจ้า <laughs> มักมีข่อยสุกหรือยังน้อยนี่ มักมีหรือมักขนุนค่ะมด มดสุดท้ายแล้วเหลือแค่นี้นะคะ ทุกคน นี่เนาะ นะคะ มาเบิง มาเบิงใบหญ้านางนะคะ ใบหญ้านางเพิ่นกำลังปีนต้นมักมี่ปูพี่น้อง เปื้ยน้องเก็บได้ข้างอีกแล้วเนาะ นี่ลงมานี่ก็เป็นต้นใบชะพูนะคะ มาทางนี้เนาะปลาผักอีเลิศทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ปลาคุณเลิศค่ะ เอามาเบิงอันนี้มันยังออกดอกเนาะบาด นี่มะเขือต้นฟักต้นเฟียงต้นมะอึต้น ฟักทอง พี่นะฟักทองข่อย มาทางนี้ก็เป็นต้นยานางอีกค่ะพี่น้องจ้า แต่บ่รู้ว่าเพิ่นต้นนี้ยังบ่ลามเครือเนาะ นี่นะคะ ฟักทองมักอึฟักทอง <laughs> โอ้ยเสียงแมงกะไซก็ได้พี่น้องจ้าขอประทานอภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ เดี๋ยวมาชมตรงนี้อีกทีหนึ่งเนาะ นี่นะคะ ป๊าดพี่น้องจ้าต้นเพชรสังขาดเนี่ยคือมาออกหลายแท้ปัดนี่ พี่นะ บึ้ยบึ้ยบึ้ยมาเบิ่งต้นพริกน้ำค่ะพี่น้องจ้าดกคัก วันนี้มาชมพืชผักสวนครัวกันนะคะ ผักสวนครัวในสวนเฮามีเยอะแยะเลยจ้าพี่น้องจ้า ว่าแต่เป็นตาสะอ่อนเนาะอันนี้มาตูมซาอุเนาะ มาเก็บเก็บไปกินกับป่นเมื่อวานอร่อยมากเลยค่ะทุกคน นี่มาฟังทางนี้ก็เป็นพริกอีกต้นนะคะ สวยงามเลยนะคะ ทุกคนพี่น้องมาเบิ่งทางนี้อีก เปื้ยพี่น้องจ้าเป็นตาสะอ่อนอ่อนซ้อนเนาะมักพริกเนี่ยนะ วันนี้พาเข้าสวนชมธรรมชาตินะคะ พริกสวนเฮาก็สวยงามมาก ผักคุณเล็กค่ะผักคุณเล็ก ผักคุณตูค่ะ เอออันนี้ผักหยังก็ <laughs> เออไผหูผักหยังอันนี้นะ นะคะลืมสื่อแล้ว เอามาดูที่น้องเจี๊ยบลงไอ้โหระพาไปเนาะนี่โหระพาที่ยังอยู่นะคะ ยังลงไม่หมดเนาะนี่ลงอยู่สองแปลงค่ะพี่น้อง ลงอยู่สองแปลง คือแปลงนี้เนาะ มักพริกหยังคือสีขึ้นฟ้าคักแท้ค่ะพี่น้อง พี่น้องฮู้บ่ว่าพริกอันนี้เป็นพันธุ์หยังเนาะ น้องเจี๊ยบก็ลืมซื้อแหม ลืมถามน้องนิ่งแหม ปลูกอย่างเดียวค่ะพี่น้อง จักเพิ่นซื้อหยัง เดี๋ยวค่อยมาชมอันโหระพากันต่อเนาะ ว่าเพิ่นสิสวยสิงามปานใดเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวค่อยมาชมกันนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้อีกคลิปเด้อค่ะ ผู้ฟักคนตูงามหลายเนาะ อ่า ขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะคะ คลิปนี้บายบายก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาชม อ่า โหระพาต่อนะคะ ว่าเขาจะโตแค่ไหนเนาะ คลิปนี้บายบายก่อนค่ะ